สวัสดีจ้า วันนี้แล้วมีอะไร วันนี้มีสองอย่าง ต้มเนื้ออย่างเดียวครับ มีต้มขม แล้วก็อ่อมเนื้อ เน้นผัก เน้นผักครับ เนื้อเต็มนะครับ เนื้อ ขมที่มาเลย ขมกว่าเหล้าอีก โมเดอร์แมววงปูนโคบายเดอร์ แก้ว ศรีสะเกษครับ เด็กศรีสะเกษ ป้ายกันทรลักษ์ เขมรครับ เขมร สุดยอดขมครับน้อง ขมหลายหลาย ไม่มีอะไรพูดมากครับ ช่วงนี้ก็ชักจะตึงๆแล้ว ซึมแล้ว ซอแจ้ <laughs> อันนี้ขวดที่สองครับ หมดไปนิดนึง ขวดที่สอง ทำไงได้ คนครึ่งโสด ครึ่งไม่โสด ถ้าใครรู้ก็ติดตามใน TikTok นะครับ เพราะตอนนี้กำลังเปิดใจอยู่ ลองเปิดใจว่าจะโดนเทอีกหรือเปล่า ก็ลองใจเขาดูแล้วกันครับ ติดตามได้นะ TikTok ครับ แอทวีรชัยประสิทธิ์นะ ภาษาอังกฤษ ลองติดตามดูครับ มีอะไรครับ คนบ้าอย่างนี้นะครับ บ้าบ้องไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยเปื่อย ไม่มีอะไรมากมาย กินข้าวดีกว่าครับ โฮบายเด้อ แมวบางปน โอเค ก่อนจะกินข้าวก็สายเติม เติม เติมตลอด ทำกับข้าวจนเหงื่อออกเหงื่อไหลมาแล้ว ขวดที่สอง อย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีเมียคุม ได้ตังค์เงินเดือนมาก็ใช้ตามปกติสบายใจ แต่ก่อนมีเมีย เมียคุม แต่ตอนนี้เขาทิ้งเราไปแล้ว เขาเทเราไปแล้ว เราก็ไม่มีอะไรที่จะพูดกับเขา เพราะเราไม่ได้ผิดอะไร เขาขอกลับบ้าน ก็กลับไปเลยปีใหม่ กลับไป หายเลย กินข้าวครับ รสชาติก็เหมือนเหล้านะครับ ความรักอะ แกมันแย่กว่าเหล้า เหล้ามันยังมีรสชาติอยู่เหมือนเดิม จะปีกี่วัน กี่วันกี่ปีกี่เดือน มันก็เหมือนเดิม ไม่เหมือนใจคนแล้วครับ จากเราแค่2 นาที มันก็เปลี่ยนไปแล้ว กินข้าวนะครับพี่ ที่ปานา อันนี้ต้มขม อีกหม้อหนึ่งกำลัง ทำอ่อมนะครับ อ่อมเนื้อ ขมได้ใจนะเงิน สุดยอดครับ ไปกินข้าว เดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อนนะครับ ขอกินข้าวก่อน บ๊ายบาย ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ เมาแล้วก็ปัญญาอ่อนอย่างนี้แหละครับ ยอมรับว่าเมา แต่ไม่ได้หาเรื่องใคร เมาแล้วนอน ตื่นมาก็ทำงาน ติดตามผมด้วยนะ เดี๋ยวผมเปิดตัวแฟนใหม่ น่ารักชิมิ